สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
ส่วนที่เทศบาลตำบลสำโรงเหนือนะครับได้จัดกิจกรรมสันทนาการและแจกจ่ายของขวัญของที่ระลึกให้กับบรรดาเด็กๆในเขตเทศบาลตำบลสำโรงเหนือนะครับที่ต่างเดินทางมาร่วมงานวันเด็กแห่งชาติกับทางเทศบาลตำบลสำโรงเหนือด้านนางอัศนิตทองนิลมนปลัดเทศบาลตำบลสำโรงเหนือกล่าวว่าการจัดงานวันเด็กแห่งชาตินั้นทางเทศบาลตำบลสำโรงเหนือนะครับได้ดำเนินการกิจกรรมขึ้นมาโดยตลอดทุกปีเพื่อเป็นการเสริมสร้างความรักความอบอุ่นและความสุขนะครับให้เกิดขึ้นกับเด็กรวมทั้งในการจัดงานนะครับยังเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กนักเรียนและเยาวชนได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมครับ
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ